แต่อุปมาก็คือว่าเฮาลบโลกใบนี้ทิ้งไปให้หมดอ่ะเอาลบร่างกายเฮาทิ้งไปพร้อมเหลือหยังอ่ะลบอารมณ์ทิ้งไปพร้อมลบมโนภาพทิ้งไปพร้อมลบเสียงลบความคิดที่คิดอยู่เนี่ยลบทิ้งไปพร้อม เหลือหยังที่เนี่ย เหลืออาการรับรู้ลบอาการรับรู้ทิ้งไปพร้อมอีกเหลือหยังอ่ะเหลือความเข้าใจลบความเข้าใจนี่ทิ้งไปพร้อมอีกเหลือหยัง เว้าก็บ่ได้แล้วที่เนี่ยความเข้าใจก็บ่มีอาการรู้ก็บ่มี ความคิดหยังบ่มีจักอย่างเลยที่เนี่ย เหลือหยังนั่นแหละธาตุบริสุทธิ์อ่ะ นั่นแหละจิตของพวกเฮาอ่ะ มันเป็นความว่างเปล่าใสๆที่บ่มีหยังเลยบ่เกี่ยวบ่ข้องกับอิหยังทั้งสิ้นมันเป็นธาตุต้นกำเนิดบ่เกี่ยวกับธาตุปรุงแต่งใดๆยอมรับได้บ่เนี่ยธรรมะเป็นเรื่องง่ายง่ายเพราะว่ามันบ่ต้องเฮ็ดหยังมีแต่ปล่อย ปล่อยให้ธรรมชาติเขาทำหน้าที่ของเขาบ่ต้องไปยุ่งกับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเขาปรุงเขาแต่งเขาคิดเขานึกเขามีอารมณ์ตามเหตุตามปัจจัยของเขาให้รู้ว่าเขาเป็นของเขาอยู่จังซั่น แค่เขาตั้งสัจจะให้มันเด็ดเดี่ยวแค่นั้นเอง